การปฏิบัติธรรมในดงดิบ ของพระป่าธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ก็เพื่ออาศัย ความสงบสงัด ฝึกจิตให้แก่กล้าในทางธรรมเป็นสำคัญ จึงเป็นธรรมดาอยู่เองที่ท่านจะมีพลังอำนาจจิตสูง เกิดญาณทัศนะ รู้เห็นสิ่งลี้ลับได้โดยง่าย คราวหนึ่ง พระป่าธุดงค์กรรมฐานรูปหนึ่ง โคจรลัดเลาะตัดป่าดงพงทึบไปยังวัดพระธาตุจอมกิตติ ซึ่งมีศาลาหนึ่งหลัง และกุฏิพระอีกสองหลังเท่านั้น ตกค่ำ ได้ร่วมสวดมนต์ทำวัดกับเจ้าอาวาสแล้วนั่งสมาธิภาวนาบนกุฏิ สำหรับต้อนรับพระอาคันตุกะต่างถิ่น ระหว่างพักแรมอยู่ที่นั่น ท่านสังเกตเห็นว่า บนแท่นฐานพระเจดีย์ของวัดพระธาตุจอมกิตติ ไม่เคยมีใครไปทำความสะอาดเลย เหตุใดจึงสะอาดสะอ้านนัก ไม่มีกิ่งไม้ใบแห้งปลิวมาตกหล่นแม้แต่น้อย ตกถึงยามค่ำคืน ท่านขึ้นไปนั่งสมาธิเพื่อพิสูจน์ความจริง ก่อนนั่งสมาธิ ท่านจุดธูปเทียนปักไว้ตรงประตูทางเข้าพระเจดีย์ทุกด้าน แล้วนั่งสมาธิขวางทางเข้าออก แต่เขาทั้งสองข้างอยู่ห่างประตูข้างละ2 คืบ นั่งสมาธิครู่เดียว เวลาก็ผ่านไปจนถึงเที่ยงคืน อันเป็นเวลาที่พวกเทพทั้งหลายจะมาบูชาพระบรมธาตุ ทว่าทางเข้าเหลือช่องว่างเพียงด้านละ2 คืบเท่านั้น ท่านใช้ญาณทัศนะจับดูก็รู้ว่า วัดแห่งนี้มีเทพผู้ทำหน้าที่พิทักษ์รักษาองค์พระเจดีย์ธาตุอยู่จริงๆพวกเขาพากันมาทำความสะอาด โดยเดินเบียดเข้าไปตามช่องทางที่ท่านเว้นช่องว่างไว้ รู้อย่างนั้นแล้ว ท่านจึงเปลี่ยนที่ไปนั่งชิดติดกำแพง เปิดทางให้เหล่าเทพทั้งหลายก้าวเดินสะดวกขึ้น ทราบว่าเทพเหล่านี้ มาทำความสะอาดและกราบถวายสักการะทุกคืน โดยถือเป็นกิจวัตรอันจะขาดเสียไม่ได้ กราบแล้วก็กลับไปยังที่อยู่ของตน การมาปรากฏของพวกเทพจะมาเป็นกลุ่มๆหัวหน้ากลุ่มนุ่งห่มอาภรณ์สีอะไร ที่เหลือก็สวมใส่สีเดียวกันหมด เช่น กลุ่มสีเหลืองก็เหลืองไปหมด ตามแต่ภูมิชั้นของตน คืนต่อมา ท่านได้ไปสวดพระธรรมจักรที่ศาลาด้านทิศเหนือ อันเป็นเรือนไม้หลังคามุงแฝก บนศาลาเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ระหว่างสวดพระธรรมจักร จิตได้สัมผัสรู้ถึงการมาของเทวดา ด้วยต้องการสดับตรับฟังมนต์บทสำคัญ และชวนกันนั่งอยู่ข้างหลังของท่านอย่างมีระเบียบ กล่าวคือ เทพบุตรนั่งเรียงเป็นแถวอยู่ข้างหน้า เหล่านางฟ้าจะนั่งอยู่เป็นแถวถัดไป ใช่แต่เท่านั้น การบำเพ็ญตบะธรรมที่วัดพระธาตุจอมกิติ อำเภอเชียงแสนเมืองเชียงราย ท่านยังพบเจอเจ้าแสนฟ้าหลวง ผู้เป็นเจ้าเมืองเชียงแสนในอดีตกาลนานโพ้น สมัยยังมีพระชนชีพอยู่ เจ้าแสนฟ้าหลวง เป็นผู้มีจิตศรัทธาในพระศาสนาอย่างล้นเหลือ และได้สร้างวัดพระธาตุจอมกิติขึ้นไว้บนอาณาจักรของพระองค์ ครั้นสิ้นกาลแห่งอายุไข อานิสงส์นี้เกื้อหนุนให้เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สำหรับทวยเทพทั้งหลายที่มารักษาพระเจดีย์ธาตุ อดีตชาติก็คือชาวบ้านในละแวกนี้นั่นเอง แต่เป็นชาวบ้านชั้นดีอยู่ในศีลกินธรรม เกลียดกลัวการทำบาป และตอนมีชีวิตอยู่เขาเหล่านี้ มีส่วนช่วยสร้างวัดพระธาตุสุดกำลังความสามารถ ตายไป เลยได้เสวยสุขบนสวรรค์เช่นเดียวกัน และยังผูกพันกับวัดแห่งนี้ จึงรับหน้าที่ลงมาดูแลเช่นที่พบเห็นด้วยญาณทัศนะ อันหนึ่ง การท่องธุดงค์เพื่อฝึกจิตทำสมาธิ ย่อมพบเจอเรื่องแปลกประหลาดได้เสมอ เพราะป่าในอดีตเป็นแหล่งใหญ่ของอาถรรพ์ เช่นคราวหนึ่ง พระธุดงค์รูปนี้โคจรไปปฏิบัติธรรมในแถบถิ่นบ้านแม่สลอง ด้วยเคยมาบำเพ็ญเพียรแล้วจิตสงบเป็นสมาธิรวดเร็วมาก มาคราวนี้ท่านพบเจออริยสงฆ์หลายองค์ อาทิ หลวงปู่สาม หลวงปู่จันดีเกสาโว ส่วนพวกชาวบ้านเกิดศรัทธาจริต เลยพากันหากระเบื้องไม้และวัตถุก่อสร้างต่างๆมาถวายให้ เดชะบุญที่ท่านพอมีฝีมือในทางก่อสร้างอยู่บ้าง จึงขันอาสาก่อสร้างเพียงลำพัง ต้องปีนขึ้นปีนลงหยิบเรื่องมือค้อนตะปู ฉุดลากแผ่นไม้ขึ้นไปทำฝา จนกระทั่งกุฏิแล้วเสร็จจำนวน5หลัง มุงบังหลังคาด้วยหญ้าแฝกบ้างไม้บ้าง พักอาศัยได้หลายรูป ท่านเองก็อยู่พักอาศัยปฏิบัติธรรมด้วยเช่นกัน และพบเจอเหตุการณ์ลี้ลับเข้าอย่างหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่า ค่ำคืนหนึ่ง ท่านนั่งสมาธิตั้งกายตรงดำรงสติมั่น เมื่อจิตสงบถึงระดับมาตรฐาน เกิดนิมิตในสมาธิ ภาพที่ปรากฏในนิมิตชัดเจน เหมือนมองดูด้วยตาเนื้อทุกอย่าง ที่พบเห็นเป็นหญิงวัยประมาณ40เศษ ก้าวเดินขึ้นมาบนกุฏิ แล้วยืนเฉยนิ่งอยู่ หญิงผู้นี้สวมแต่ผ้าถุงไม่มีเสื้อสวมใส่ จิตผู้รู้บอกว่าเป็นวิญญาณมาเพื่อขอความช่วยเหลือให้พ้นทุกข์ แต่ไม่ปริปากพูดอะไรแม้แต่คำเดียว การทำสมาธิก็เพื่อเสริมสร้างพลังอำนาจจิต ให้เหมาะกับการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ใช่ต้องการรู้เห็นอะไร ท่านจึงเพิกนิมิตเสีย คือไม่ใส่ใจ นิมิตก็จะหายวับไปเองเป็นอัตโนมัติ ครั้นถอนจิตจากสมาธิ ลงจากกุฏิไปเดินจงกรม เปลี่ยนอริยบถให้ครบ4อย่าง คือ นั่งนอนยืนเดิน ทว่าได้ยินเสียงเหมือนมีใครเดินอยู่ข้างหลังตลอดเวลา แต่พระธุดงค์ถือว่าเห็นแปลกเราไม่นึกประหลาด ความแปลกก็หายไปเอง สามารถเดินจงกรมต่อไปเป็นปกติ รุ่งขึ้นท่านทราบจากชาวบ้านตอนออกบิณฑบาตว่าที่หัวทางเดินจงกรม มีต้นสักอยู่ต้นหนึ่ง ไม่นานมานี้ มีหญิงวัยกลางคนปีนขึ้นต้นสักไปผูกคอตาย กิ่งสักที่ใช้ผูกคอ ยื่นเข้ามาในทางจงกรมพอดี เหตุที่คิดสั้น เพราะเธอเลี้ยงหมูไว้ตัวหนึ่ง หมูกำลังโตได้ที่ แม่เธอเลยเอาหมูไปขาย เธอเสียใจมากเพราะรู้ว่า หมูจะเคราะห์ร้ายถูกฆ่าตายแน่นอน ความเสียใจสุดขีดทำให้คิดสั้นผูกคอตาย หลังจากนั้นวิญญาณหญิงคิดสั้น วนเวียนอยู่รอบกุฏิไม่ไปไหน กระทั่งคืนหนึ่ง ถึงกลับมาเคาะประตูกุฏิขอให้ท่านช่วย ท่านจึงช่วยด้วยการแผ่กุศลผลบุญไปให้ บอกวิญญาณเฮี้ยนว่า จงทำจิตโมทนาใหม่ในบุญ อานิสงส์ของการโมทนา จะส่งวิญญาณไปเกิดใหม่ตามเวรานุเวร วิญญาณก็หายเงียบไปตั้งแต่นั้น ส่วนท่านก็ท่องธุดงค์ไปยังป่าแถบถิ่นอื่น เพราะการปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นทุกข์ จะไม่ยึดติดกับสถานที่ไม่พักอยู่ที่แห่งใดเกินความจำเป็น โคจรไปถึงสำนักสงฆ์บ้านดงขี้เหล็ก อันเป็นที่สงบสงัดถูกจริต จึงแวะปฏิบัติธรรมที่นี่ ระหว่างนั้น มีชาวบ้านป่าชื่อนายขุน เป็นคนชอบพูดคุยเรื่องผีสางวิญญาณร้าย แวะมาสนทนาด้วย แกเล่าว่าต้นไทรที่ท่านอาศัยนั่งทำสมาธิอยู่ เคยมีพระป่าธุดงค์สายหลวงปู่มั่น คือ หลวงปู่เพ็ง กับหลวงปู่จวนมานั่งเหมือนกัน ก่อนจะธุดงค์ต่อไปบอกนายขุนว่า มีเปรตตัวสูง8 เมตรผมยาวร่วม4 เมตร เอาขาพาดไว้กับกิ่งไทรแล้วห้อยหัวลงมามองหน้า ท่านล่ะเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า ท่านตอบไปตามที่รู้ทางจิตว่า แถวนี้เคยเป็นถิ่นที่อยู่ของพวกขอมโบราณ เคยได้ยินเสียงพวกเขาพูดคุยกันตลอดคืน แต่ยังไม่เห็นเปรตสักตนเดียว คืนนั้นตอนดึกสงัด กำลังเดินจงกรมอยู่ใต้ร่มไทร จู่ๆมีเสียงลึกลับครวญเพลงภาษาขอมแว่วจากต้นไทร เสียงที่ร้องไพเราะสโนโสดดี ท่านหันไปดูก็ไม่เห็นตัวเจ้าของเสียงเพลง จึงเดินจงกรมต่อไปเป็นปกติ ไม่หวั่นไหวหรือตื่นเต้นตกใจ ต่อมาท่านพบเจอพระธุดงค์หมู่หนึ่ง ชวนไปเยือนหมู่บ้านดงขี้เหล็ก แล้วเดินเลยไปเยือนบ้านหลี่ซี่ ที่ว่ากันว่าเคยเป็นดินแดนของโบราณ ก่อนจะพากันย้อนกลับมาปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ รุ่งขึ้น พระธุดงค์หมู่นั้นไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน พระชื่อสวัสดิ์เห็นสาวงามออกมาตักบาตรทำบุญ เกิดชอบใจขึ้นมา ตกค่ำชวนกันพูดคุยถึงผู้หญิงไม่หยุดปาก กลางดึกคืนเดียวกัน ภิกษุชื่อสวัสดิ์ท้องเสียขนาดหนักเหมือนอหิวาหากิน ตอนเช้ามีอาการร่อแร่ปางตาย ถามพระหมู่นั้นรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว ท่านจึงเตือนให้เข้าใจ สิ่งลึกลับในป่าเขาเลื่อมใสพระ ที่สำรวมระวังมีศีลครบถ้วน ส่วนพระที่ใฝ่ต่ำหมกมุ่นแต่เรื่องตัณหาราคะ พูดถึงผู้หญิงอย่างสนุกปาก เขาไม่ชอบ เลยสั่งสอนให้หลาบจำ ถ้าเขาเอาจริงพระที่ศีลขาดวิ่นก็ตายเปล่า เหตุการณ์คราวนั้น ท่านต้องบิณฑบาตเอาอาหารมาแบ่งให้พระป่วยหนัก และนำพืชผักสมุนไพรมาต้มเคี่ยวให้ฉัน พระสวัสดิ์จึงรอดตายมาได้ ส่วนท่านเอง ขณะนั่งทำสมาธิปฏิบัติจิตอยู่นั้น หลวงปู่พรหมจิระปุญโญ ศิษย์เอกแห่งกองทัพธรรม อันมีหลวงปู่มั่นเป็นจอมทัพพระป่า จะติดตามดูแลการบำเพ็ญเพียรเสมอ โดยมาปรากฏทางจิตลอยมาผ่านบานหน้าต่าง เพื่อแนะนำการเจริญธรรมกรรมฐานอย่างถูกต้อง ประมาณเดือนละ2 ครั้ง ทั้งที่หลวงปู่พรหมยังมีชีวิตอยู่นี่แหละ ต่อจากสำนักสงฆ์บ้านดงขี้เหล็ก ท่านท่องธุดงค์ไปยังป่าดงดิบดำหลายแห่ง จนถึงปักใต้ ได้ช่วยหลวงปู่เทศเทศรังสี เผยแพร่พระศาสนาฝ่ายพระป่าธุดงค์ ที่จังหวัดภูเก็ต สถานการณ์ทางใต้ตอนนั้นร้ายแรงมากพอดู ถูกเจ้าถิ่นกลั่นแกล้งขนาดหนัก แต่หลวงปู่เทศท่านยึดคติว่า เปียกได้ไม่เสีย หมายถึง ใครจะรังแกทำร้ายจิตใจ สาดขี้โคลนใส่เปียกแค่ไหนก็ช่างเขา ใจภายในเราเป็นสุขมันก็ไม่ทุกข์ ถ้าไปด่าตอบโกรธตอบ ไฟโทสะก็จะเผาไหม้ราบเรียบไม่มีอะไรเหลือ ความเป็นคนก็หมดไป ความเป็นพระก็ไม่มี เสียหายขาดทุนอย่างมหาศาล อยู่ช่วยหลวงปู่เทศ2 เดือนก็ต้องธุดงค์ต่ออีก ระหว่างนี้ ได้ยินกิตติศัพท์ว่า อัครศิษย์ของหลวงปู่มั่น คือหลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม มีเทศนาธรรมได้อาจหาญยิ่งนัก ส่วนหลวงปู่แหวนสุจินโนแม้จะไม่เทศ แต่เวลาให้อุบายธรรมแก่ใคร ล้วนเป็นโวหารแยบยลลึกซึ้งอย่างยวดยิ่ง จึงธุดงค์ขึ้นสู่ภาคเหนือเพื่อกราบหลวงปู่ทั้งสอง แต่เอาเข้าจริง ท่านธุดงค์ไปถึงถ้ำปากเพรียง ในเขตเชียงดาวเมืองเชียงใหม่ ซึ่งไม่ไกลจากถ้ำผาปล่อง ที่หลวงปู่สิมพุทธาจาโรบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ ถ้ำผาปล่องเป็นถ้ำตื้นๆตอนไปกราบหลวงปู่สิม พบเห็นความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย ชาวบ้านเอาไม้ไผ่มาทุบเป็นแผ่นทำเป็นฝา พื้นถ้ำก็ปูลาดด้วยฟากไม้ไผ่เช่นกัน น้ำดื่มก็เอาน้ำตกใส่ปี๊บต้มจนเดือด แล้วเอาปล้องไม้ไผ่ ตัดเอาตรงใกล้กับปล้องใช้แทนแก้วดื่มน้ำ แก้วไม้ไผ่อยู่ยงคงทนดีไม่แตกง่าย ท่านพักแรมอยู่ในถ้ำปากเพรียง4 เดือน ก่อนจะย้ายไปปฏิบัติธรรมเหนือถ้ำเบี้ย ซึ่งอยู่ทิศเหนือของถ้ำปากเพรียง ถึงวันพระ ก็แวะไปร่วมสวดปฏิโมกข์ที่ถ้ำผาปล่องกับหลวงปู่สิม วันธรรมดาจะนำน้ำอาบไปให้หลวงปู่สิมให้ส่งน้ำทุกวัน คราวหนึ่งท่านก้าวเดินถึงเชิงเขาถ้ำผาปล่อง ซึ่งสมัยนั้นยังเป็นป่าหนาทึบวิเวกวังเวงมาก กำลังก้มหน้าก้มตาดุมเดิน ก็แว่วเสียงฝีเท้าเดินเหยียบย่ำผืนป่าสวนทางมา ทุกก้าวที่ย่ำเดินหนักมาก ทำเอาป่าทั้งป่าสะเทือนทีเดียว หะแรกนึกว่าเป็นช้างตัวมหึมาไม่รู้สึกตื่นเต้นหวั่นไหวอะไร ด้วยพบเจอค่อนข้างบ่อย แต่ทันทีที่พบเห็นเจ้าของเสียงฝีเท้าเต็มตา ท่านถึงกับเย็นวูบตัวชาดิกยืนตัวแข็งก้าวขาไม่ออก เพราะร่างที่ปรากฏตรงราวป่า เป็นชายร่างยักษ์สูงตระหง่านกว่า3 เมตร รูปร่างล่ำสันใหญ่โตปานยักษ์วัดแจ้ง มีขนอกรกรุงรัง ในตาสองข้างมีสีน้ำตาลเข้มจนแดงร่า จิตบอกท่านว่าร่างที่เห็นเป็นยักษ์แน่ๆยักษ์ที่กล่าวถึงในนิทานปรำปรามีจริงๆเนื่องจากการเห็นนี้รู้เห็นขณะก้าวเดินอยู่ในป่า ไม่ใช่หลับตาเห็นในนิมิตสมาธิ คนธรรมดา 5-6 คนก็สู้ยักษ์ตนนี้ไม่ไหว ท่านควบคุมสติให้ตั้งมั่นอยู่กับตัว มองร่างใหญ่ยักษ์นั้นอย่างพินิจพิเคราะห์ นี่มันตัวอะไรกันแน่หน้าตาเหมือนมนุษย์ที่น่ากลัว ถ้าเป็นมนุษย์ทำไมมันถึงตัวสูงใหญ่ขนาดนั้น ชาวบ้านทั่วไปสูงแค่เอวของมัน ตำราโบราณก็ว่า ยักษ์มีในตาสีแดงฉานปานเลือดสดๆเจ้านี่ก็ตาแดงตรงตามตำรา เห็นทีว่ามันคงเป็นยักษ์อย่างจริงแท้แน่นอน ถ้าเป็นผีดงผีป่าจะสำแดงร่างตอนกลางวันแสกๆไม่ได้ เทวาอารักษ์ก็คงไม่แปลงร่างคุกคามพระป่าธุดงค์อย่างนี้ ยืนจ้องมองกันไปมาครู่หนึ่ง ยักษ์ก็กลับหันหลัง ใช้แข้งขาอันยาวใหญ่ ก้าวสวบๆหายเข้าไปในดงไม้ที่มันโผล่ออกมา ท่านมองตามร่างสูงทะมึนของมันจนลับหาย กระทั่งไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าอันสะเทือนป่าอีก คราวนี้เชื่อว่าเป็นยักษ์อย่างสนิทใจ เพราะถ้าเป็นผีสางเทวดาเวลาก้าวเดินจะปราศจากซุ้มเสียงให้ท่านได้ยิน แต่เจ้านี่เดินแต่ละก้าวกิ่งไม้ใบหญ้าราบเป็นทางทีเดียว จะว่าเป็นชาวบ้านป่าแถบถิ่นนี้ คงไม่มีใครสูงใหญ่ยักษ์ตั้ง3 เมตรกว่าเป็นแน่ ถ้ามีก็คงไม่ใช่คนไทย อยู่ต่อมาอีกตั้ง3 ปีเศษ ท่านถึงได้หยิบยกเรื่องยักษ์มาเล่าให้หลวงปู่สิมทราบ หลวงปู่ท่านยิ้มเมตตาบอกว่า วิสัยของนักปฏิบัติธรรมกรรมฐาน มักพบเห็นอะไรๆที่คนธรรมดาไม่เคยพบเคยเห็นเสมอ เห็นแล้วก็แล้วกันไปอย่าติดข้องอยู่กับมัน อันหนึ่ง ช่วงเวลาที่ท่านปฏิบัติจิตอยู่ในถ้ำปากเพรียง ปรากฏว่า โดนสิ่งลี้ลับเล่นงานเอาอย่างหนัก เนื่องจากสวดมนต์ในบทยานี อันเป็นบทสวดรัตนสูตร ซึ่งพระธรรมคัมภีร์ไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า สมัยพุทธกาล เมืองเวสาลีเกิดทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพง ด้วยฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล เลยเกิดภัยแล้ง ชาวเมืองอดอยากล้มตายเป็นอันมาก พวกอมนุษย์ได้กลิ่นซากศพก็ซ้ำเติม ทำเอาผู้คนเจ็บป่วยเสียชีวิตอีกนับไม่ถ้วน ชาวเมืองที่เหลือจึงร้องเรียนพระราชา ท่านก็ช่วยโดยทูลเชิญพระพุทธองค์ให้เสด็จมาโปรด เมื่อถึงแล้ว พระศาสดาตรัสบอกพระอานนท์ ให้สวดมนต์บทยานี อันมีอานุภาพเหนือสิ่งลี้ลับ อมนุษย์ที่แฝงเร้นในที่ต่างๆเกิดความเกรงกลัวหนีเตลิดหายเข้าป่าไปสิ้น เมืองเวสาลีคืนสู่ความสุขได้ก็ด้วยมนต์บทนี้ เมื่อท่านทดสอบสวดยานี ดูถือหรือว่า มีอานุภาพสมจริงดังเนื้อความในพระไตรปิฎกหรือไม่ โดยทำการสวดประมาณ10 ครั้ง ตกถึงยามค่ำคืนจะมีร่างลึกลับ สำแดงเดชพิลึกพิลั่นเพื่อเขย่าขวัญท่านทุกรูปแบบ บ้างทำเสียงกรีดร้องโหยหวนชวนให้ขนลุกสู้ บ้างทำตึงตังครุมครามเหมือนเพดานถ้ำจะถล่มลงมาเสียให้ได้ บ้างปรากฏเป็นร่างร้ายวิกลวิการ หัวขาดตัวขาดเหลือท่อนเดียว ย่างสามขุมเข้าใส่เพื่อประทุษร้าย พอหยุดสวดทุกอย่างก็คืนสู่สภาพปกติ ครั้นนั่งทำสมาธิถึงขั้นเอกตารมณ์ คือมีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว สิ่งลึกลับได้มาบอกในนิมิตสมาธิว่าการสวดมนต์บทนี้เท่ากับขับไล่พวกเรา เราไม่พอใจจึงมาหลอกหลอนเพื่อให้พระคุณเจ้าตกใจหลบหนีไป ถ้าสวดมนต์บทอื่นและแผ่เมตตา พวกเราจะมานั่งฟังและรอรับอานิสงส์ ท่านทราบอย่างนี้แล้ว ว่ามนต์บทยานีมีอานุภาพต่อสิ่งลี้ลับจริงๆก็หยุดสวดหันไปสวดบทที่อมนุษย์พอใจ และแผ่เมตตาให้พวกเขา เหตุร้ายแรงจึงสงบลงได้ด้วยดี อันหนึ่งการสวดมนต์ในบทที่ผีสางนางไม้พอใจ และแผ่เมตตาช่วยให้พวกเขามีความสุขยิ่งขึ้นนั้น มิใช่วิญญาณทั้งปวงจะน้อมรับเสมอไปไม่ เพราะวิญญาณร้ายที่ไม่รู้บาปบุญคุณโทษก็มีอยู่ คราวหนึ่ง ท่านธุดงค์ไปพักแรมที่วัดเมงราย คืนนั้นท่านก้าวเดินช้านาน จนแข้งขาหลังไหล่ปวดเมื่อยไปหมด จึงนอนทำสมาธิแทนการนั่ง พอจิตสงบได้มาตรฐาน จิตรู้ตัวก็เปล่งโอภาสรัศมี เหมือนเปิดไฟฉายส่องสว่างไปที่ขื่อเพดานกุฏิ เห็นบนขื่อมีชายคนหนึ่งนั่งยองๆ ก้มหน้ามองท่านเขม็งนิ่ง การนั่งก็ค้ำหัวไม่ยำเกรงพระสงฆ์องค์เจ้า แผ่เมตตาไปให้ก็ไม่ยอมรับกระแสธรรมอันชุ่มเย็นเลย แสดงว่าก่อนตายเป็นผู้มืดบอดในทางธรรม ตายไปแล้วจึงกลายเป็นเปรตเฝ้ากุฏิ ท่านแผ่เมตตาให้แล้ว ถ้าไม่รับก็สุดแท้แต่ชะตากรรมของเปรต ส่วนท่านนอนทำสมาธิต่อไปอีก ขณะที่จิตจะรวมเข้าสู่ภวังค์จิต อยู่ไม่อยู่ มีมือลึกลับยื่นฝ่าความมืดมาลูบคลำหน้าท่าน พอทำท่าจะกำหนดจิตขับไล่มันก็ถอยมือออกไป และเล่นเอาเถิดเจ้าล่ออย่างนี้หลายหน หะแรกท่านหลงคิดไปว่าเป็นหัวขโมย เพราะใกล้กับเสากุฏิมีช่องกระดานเป็นร่องใหญ่ ท่านวางกระติกใส่น้ำไว้บริเวณนั้น หัวขโมยย่องมาอยู่ที่ใต้ถุนกุฏิ สอดมือขึ้นมาตามร่องเพื่อควานหากระติก มือเลยควานมากระทบไปหน้าท่าน คิดอย่างนั้นแล้วจึงกระเถิบไปนอนตรงมุมอื่น หัวขโมยจะได้ควานหากระติกสะดวกหน่อย แต่เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางแล้ว มือลึกลับในความมืดก็ตามมารังควาน จนไม่เป็นอันหลับอันนอนตลอดคืน ต่อมา มีโอกาสได้พูดคุยกับสมภารวัดเมงราย ถึงเรื่องเปรตเฝ้ากุฏิและมือประหลาด สมภารจึงเล่าให้ฟังว่า กุฏิที่ให้ไปพักเป็นกุฏิผีเฮี้ยน ไม่มีพระเณรรูปไหนกล้าขึ้นไปจุ้นจ้านตอนกลางคืนหรอก เดิมทีเป็นบ้านของญาติโยมที่รื้อเอามาถวายวัด ก่อนรื้อ จู่ๆมีพายุใหญ่พัดแรงปานลมสลาตันกระโชกพัด จนต้นไม้อายุนับร้อยปีทานแรงลมไม่ไหว โค่นล้มลงมาทับเจ้าของบ้านตายคาที่ ศีรษะเหลวเละ เพราะต้นไม้ล้มทับหลังคาบ้านจนถล่ม ทำให้เพดานกับขื่อหลังคาถล่มใส่หัวเจ้าของบ้านจนเละ มีหลักฐานเป็นฟันของชายคนนั้นอัดติดอยู่กับไม้ขื่อแน่นเอียด ซึ่งก็คือที่ท่านเห็นเขานั่งยองๆอยู่ หลังจากทำศพผู้ตายแล้วเสร็จ ญาติพี่น้องช่วยกันรื้อบ้านเอามาถวายวัด ทางวัดก็ปลูกใหม่ ทำเป็นกุฏิให้พระเณรพักอาศัย แต่ไม่มีใครอยู่ได้เลยสักคนเดียว ส่วนมือประหลาดที่มารังควานนั้น ขอบอกว่า วัดเมงรายเป็นวัดทหาร มีพิธีศพทหารชายแดนจัดขึ้นที่วัดอยู่เสมอ เมื่อ2 วันมานี้เอง มีทหารยศนายสิบถูกยิงตายเพิ่งเผาเสร็จ ทางวัดเอาลงศพของทหารนายนี้ไปเก็บไว้ใต้ถุนกุฏิผีเฮี้ยน ผ้าห่มของทหารหนึ่งผืนก็วางอยู่บนกุฏิท่านคงเห็นแล้ว ท่านลองไปตรวจดูที่ใต้ถุนกุฏิ ก็พบเจอโลงศพของทหารวางสงบนิ่งอยู่ แหงนหน้ามองขึ้นไปที่พื้นกุฏิ ก็พบว่าอยู่ตรงกับจุดที่ท่านเอนตัวลงนอนพอดี ส่วนผ้าห่มของผีทหาร ตกดึกอากาศเมืองเหนือหนาวจัด ท่านคว้าเอามาห่มนอน เลยไม่ต้องได้หลับได้นอนกันทั้งคืน เพราะสูงขึ้นไปที่เพดานมีเปรตอาละวาดอยู่ ต่ำลงมาที่ใต้ถุนกุฏิยังมีผีเฮี้ยนก่อกวนลังควานไม่หยุดหย่อน แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้ก็รับไม่ได้ ไม่รู้ว่าสิ่งที่ให้ไปเป็นของดีวิเศษ แสดงว่าตอนมีชีวิตไม่เคยเข้าวัดทำบุญ ไม่เคยศึกษาเรียนรู้ในทางธรรม หูตาจึงมืดบอดเหมือนคนสวมแว่นดำเดินเข้าถ้ำมืด ฤทธิเดชของพวกนี้ไม่ใช่ย่อยๆเพราะตอนมีชีวิตเป็นคนจิตใจกล้าหาญชาญชัย เมื่อล้มตายอย่างกระทันหัน ความกล้าแกร่งจึงติดแน่นอยู่กับวิญญาณ สามารถสำแดงความเฮี้ยนได้พิลึกพิลั่นน่าเสียวสยอง ถ้าผิดไปจากพระป่าธุดงค์ผู้มีตบะสมาธิระดับสูง เป็นชาวบ้านหรือพระเณรธรรมดา อาจโดนหลอกหลอนจนเสียขวัญถึงขั้นจับไข้หัวโกรนเป็นอย่างน้อย และเสียจริตบ้าบอไปเลยเป็นอย่างมาก ปีที่ท่านธุดงค์ไปพักแรมที่วัดเมงรายเมืองเชียงรายนั้น ที่ตั้งวัดห่างไกลชุมชนมาก เนื่องจาก อยู่ในเขตห่วงห้ามของฝ่ายทหาร ท่านพักอยู่บนกุฏิหลังนั้นนานพอสมควรเพื่อรอดูว่าผีเฮี้ยนมันจะเฮี้ยนไปถึงไหน ตกค่ำท่านเดินจงกรมห่างจากที่เผาศพทหารยศนายสิบเพียง5 เมตร ซึ่งยื่นมือขึ้นมารังควานท่านนั่นแหละ ตอนท่านเริ่มเดินจงกรม มีหมาประหลาดตัวหนึ่งวิ่งมาเห่าท่านเสียงขรม พระเณรช่วยกันไล่มันก็ไม่หนีไปไหน ครั้นเปลี่ยนให้พระรูปอื่นเดินดูบ้าง หมาตัวนั้นจะมองดูเฉยๆไม่เห่าสักแอะเดียว แต่ท่านย้อนกลับมาเดินเมื่อไหร่มันจะไล่ตามเห่าถึงไหนถึงกัน คล้ายมีอะไรสิงร่างมันอยู่ ร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือตอนเดินจงกรม จะมีมือลึกลับมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าคอยจับขาท่านดึงตลอดเวลา เหมือนจะแกล้งให้หัวขมำเสียให้จงได้ สรุปว่า13 วัน 13 คืนที่วัดเมงราย ท่านโดนผีไม่รู้บาปบุญคุณโทษก่อกวนนับครั้งไม่ถ้วน ท่านพยายามเทศให้มันฟัง ชี้ให้เห็นโทษของการรังแกพระสงฆ์องค์เจ้า ชี้ให้เห็นบุญที่เกิดจากการสั่งสมความดี ตายไปแล้วก็น้อมจิตโมทนาใหม่ในบุญกุศลได้ แต่ผีเฮี้ยนไม่ยอมรับสิ่งดีงามใดๆทั้งสิ้น ขอตามรังควานอย่างเดียว ท่านไม่ประสงค์จะเห็นพวกมันสร้างกรรมหนักไปกว่านั้น จึงธุดงค์เข้าสู่ป่าเขาเถื่อนถ้ำต่อไปอีก สำหรับเกร็ดประวัติที่เอ่ยมาทั้งหมดนี้ ท่านเจ้าของประวัติก็คือหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปทีโป แห่งวัดอรัญญวิเวกจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง